โอ้โห หมายโดนถล่มแล้วครับ หวานแหครับผม เดินไปทั่ว หมานครับ
ได้แล้วบ่วัน
ได้อยู่ครับ
เด้อ ผมขาว โอ้ ขาวมีว่ะ
ปลาซิว โอ้โหนะ มีตัวใหญ่ป่ะครับพี่
บ่ นี่ตัวเก่าล่ะ เอาเลยดอกบ่มา
มันมีแต่รุ่นนี้แหละ
แม่น นั่นเอาอีกแล้ว
เอาเลยสิมา
โอ้ เยอะ หุ่น มันกินว่าเงี้ยเบิดเนี่ย
ว่าคนซิดญี่ปุ่นก็มีตัวนี้
เจอปลาเข็งแล้ว ปลาเข็งใช่
เลือกมานะครับตัวน้อย ตัวน้อย
ชิดซ้ายชิดซ้าย ออกซ้าย เอา โอ้กินไม่ได้40 บาท ดี ต้นเปลี่ยนแผนใช่ไหม ไอ้สี่พอดี
ปุ่นนะ หลายตัวนะ อยู่ปลายน้ำ
ลากมันทีเรื่อยๆอยู่ เพราะเด็กหายง่าย
บัว
ก็ไปเอาแบบนี้ นี่ไง ไม่
ปลาใหญ่ครับ อัดคลิป <laughs> โอ้ เป็นใจมันปลาสีเขาอยู่ไกลๆคนนั้น มันหากินลูกปลา
เอา ทีเนี้ย มาทานเถอะ
โอ้หลุด
เอาแบบนี้ ถูกป่ะเนี่ย ไม่
โอ้ตายตาย
เงียบปลอมบ้างเลย จมมาแล้วขึ้น
โอ้ตัวใหญ่แท้ตัวนี้ไหม
นะ
ตึกเลยไหมหลุดเลย
เอาอยู่แถวนี้ แต่มันจะใต้น้ำเหมือนไม่รู้น้ำ
เดี๋ยว มันก็หากินไปเรื่อยครับ
นักกินของปลอม ดีเลยแบบนี้
กินละ
ครับผม
โอ้เขาเอาแบบนี่คน เนี่ยนะโคตรคน เนี่ยนะหาเสือ มันใส่ขาวเงี้ยต่างหาก
อืม
มันของวะเนี่ย
บ่ครับ
โอ้มันก็ของนะ
ถ้าบ่ตีใส่ไม้ก็บ่ของ
อ๋อ
<laughs> พุ่นน่ะ รายการฮอดสายนั่น
โอ้
ติดละติดละติดละ
ไอ้ยะ
ตีไปติดขามเลย ตีไปติดขามเลยนะ
อยู่แบบนี้ไม่ได้หรอก หัวหาง อืม
นี่ครับอันนี้ผมเฮ็ดขายนำอันนี้ผมเฮ็ดขายส่งร้านค้าเขา
อืม
เลยเอามา test อัดคลิป test ให้เขาเบิ่งเลย ส่งลาว
อืม
ลาวเขากำลังเล่นกัน
อันจักบาทเนี่ย
ผมขายชุดละ35 บาทครับ
เออ
บ่ได้เอามานำอยู่ร้านพุ่นน่ะ
เอาต้นลงมาเห็นไหม
นี่เหรอ
เนี่ย
โอ้ใช่เหรอเจ้า
เอากินเขาหิวเขา
เจ้าบ้านนี่กัน
หัวเขาอะไรหิวเขาแต่ตอนจะจอดเลย โอ้ มาฐานกันเนาะบัดนี้ ทาน
คนถือกระถางใส่ตัว มันจิบพวกอินเดียมันเหมือนเขากันยกนะ ปลาดุกนี่ก็ปลาดุกเนื้อของเขาเนาะ
อืม
ยกไปแล้วทำร้ายให้พร้อมทำร้ายให้เงี้ยนะ
อืม
ข้าวหนึ่งดึงขึ้นมาแล้วแยกเลยเนาะ พวกเราโอ้ใช่หนู
กินเลย
กินเนี่ยได้
บ่อยู่ไกลปลากระมีแต่ปลากระทงตัวไหนไหมเรียนไหม
ไม่เสียเรียนเลย บ่เสียบ่เสีย
ตัวใหญ่หลุดเสย ตอดเลยว่ะเลียลั่นลงหอดพื้นซ้ำตอดละ
อืม
<laughs> กระชากสายเลย
โอ้โอ้โอ้ลืมปิด
โอ้ตัวนี้ตัวอาจจะตัวใจ
ตัวใหญ่ใช่ไหม
เอาหลุด
บอดเลยตัวนะ
บ่รถแล้วบ่รถบางไงกันคนนึงแล้วที่แล้ว
เบิ่งของคนไรของเจ้าของบ่เบิ่ง
บ่เบิ่งว่าใครว่าอยากเบิ่ง มันกว่ากันเนาะ มันกว่ากันดี มันกว่ากัน ขาวขาวเลย
กินปลาตัวนี้
เรื่องอะไรสีได้เนาะ
นี่
อันนี้
อะไร
เจ้าไม้อีกบ่มืออื่นน่ะ
อู้หลุด
ฮะ
สองเทือเลย
ฮะฮะ ไม้อีกบ่มืออื่นน่ะ
นะครับ
เจ้าไม้อีกบ่
บ่รู้เหมือนกันครับ ว่างจังสิได้มาเฮ็ดเงียแล้วแล้วจังสิได้มา
โอ้ยน่าจะเอาพกมาน้ำเนาะ อะไรกินดีเขา
ร้านแล้วอยู่เด้อ
ฮะ
ร้านอยู่เด้อ
ร้านอยู่บ้านสระแก้วครับ
คุณสาแก้วเนี่ย
ครับ
ไม่ผ่านไปดูเลย คุณสาแก้วดิ
บ้านสระแก้ว
ก้อนบ้านคุณดิ
แม่นครับ
ติดถนนปะ
ติดถนนครับ
เป็นร้านยกขายอุปกรณ์ยกไว้
ไม่ร้านเบ็ดเลยครับ
โอ้ยเดี๋ยวไปเอาดอกพอไปซื้ออาหารบ้านคุณประจำมันจะปูไหมคุณจะ
โอ้ครับครับ
บ้านตะปูประจำ
ถึกแล้ว
ชุดนี้ชุดตะบุดตะกัวมาบุด
นี่นะครับทั้งเซ็ตมันจังสี่แล้วนี่
อ๋อ35 บาทเนี่ย
แม่นครับ
โอ้
แต่บ้านเขา35 บาทนะตามร้านเบ็ด
ที่100 3 อันพุ่น
ครับ3 อัน 100ผมขาย เฟซบุ๊กกับ3 อัน 100
ซื้อมาไว้3 อันหมดเลย
ปลาจะรับ
อันเดียวนี่ใส่ได้เบิดมือครับ
ร้อนมากขนาดนี้โอ้ขัดไว้ให้ดิ
ไม่ยังกูลงเลยไม่ยังอ่ะ
โอ้คนแล้ว
ไม่ยังอ่ะ
เขาปลาบัว โอ้ ออกละออกละ
โอ้
ตัวใหญ่ครับตัวบอสครับผม
ว่าที่นี่นะ เออ มาเบิ่งได้ของเพื่อนน่ะ ไม่ได้เข้ามือไง
บ่ได้เข้าไม่ยาก ปลาบ่ได้เข้าไม่ยากนะ
มันคิดอยู่ครับ
มันต้องซื้อหลีดมันต้องซื้อหลีดแล้วเปลี่ยนหลอกของ
ฮะ
ใช้หลีดไหม
สายยังเนี่ย
ใส่สายหยังก็ได้ครับผม
สายยังจะได้
ไม่หลีดหรือวะเนี่ย
แม่นครับ
บ่
อันนี้ผมใส่
เย็นบ่
สาย PE สายลีดสาย PE
อ๋อ
สายหน่อย
ที่นี่อย่างเพื่อน
เอาอีกแล้ว
เออ ดึงเขาจะปลาบัวไป
แบบง่ายเลย
เออ
<laughs>
ตัวยังไงอยู่ป้าบัววะ ยื่นกอดออกสุดไหมเลยยื่น ไม่อยากรู้หรอปลาเบิดกว่า
กลางเขาบอกเวิร์ด ยกตัวนี้เขาลูกบวชเขาบอกเวิร์ดปลาน้อง
สองเงินตัวละ หูมอง เออหยด หูเรียวไป สายหลีดเป็นนั่นเป็นน้อยสิ
ตัวแค่นั้น
โอ้โหพี่หยดว่าสัวจะเนาะ
ปลาไว้ตัวเดียว
ปลาว่าสัวเดี๋ยวเนาะ พี่หยดว่าสัวดิ ไม่เงียว่ากินดิ บอกเมียกับเรียว
ก็สูตรถ้าน้ำไหลมันมากินเหยื่อแลนนะครับถ้าเราเล่นเหยื่อสดจั่งซี้เราต้อง
โอ้
ตะกั่วถ่วงเบ็ด ให้เหยื่อปลาซิวมันจมลงหน่อยหนึ่งครับ
โอ
แล้วเราก็พยายามเฮ็ดให้เหยื่อมันมี
้
action ตลอด
โอ้
มันสิกัดเร็ว
มันจมหน่อยนึงสิ
ครับ เพราะลางตัวมันบ่กินผิว
อืม เห็นบ่ครับ
เห็นบ่มันกินลึก
มันกินเลือกโอ้มันกินเลือกมันอยู่ล่าง
กินกินด้วยนั่น
อ้าวทีนี้สูตรแล้วบัด เปลี่ยนแผน
ถ้าน้ำไหลมันจะบ่ค่อยอันนั้นปานใด
แต่ว่า
พอมีอยู่ บ่หนักบ่ได้ก็บ่หนักเติบอยู่เว้ย
ตะกั่วเม็ดน้อยๆครับผม
บ่มีแต่กลัวเดี๋ยวเอานี่น้ำรถ นั่นต้นตาดีอ่ะ
ถึงแล้วโอ้หลุดปลาตัวนี้ไหมหรือเบิ่งไผ่มัน ตัวใหญ่อยู่ปลาบัวเบิดเลย
จะกลัว โอ้มันมาดังกันหรอก
อ่ะสองอันเนาะ
โอ้มันพอนั่นเนาะ
อ๋อ นี่ใส่ได้นี่
กลัวจะไปไหน
โอ้นี่เดี๋ยว
โอ้หลุดอีกแล้ว
ไปสีก็เกิด เอา
เนี่ย
เรียบร้อยโอ้หลุดอีกแล้ว <laughs> หลุด3ตัวละ
โอ้ตาดีเลย
ดูนะกระชากสายเลยวะนั่นเห็นปะ พอแต่เงียลงปุ๊บมันกัดเลย
มันคือเป็นแบบ ไม่พูดไปเลยอ่ะไม่เนาะ ไม่ มาให้ปลาแต่เข้า เขาบอกหยุดทุ่งอีกแล้วหันถ้าจะมีให้พี่ยศไปแล้ว อยู่ โอ้ส่วนเฮียไป
ตัวหลัง
โอ้หลุดโอ้
เฮีย
นี่ไกลๆอย่างเดียวนี่ไหม
โอ้วันเดี๋ยว
ไปซื้อมาเลี้ยงอยู่
ขึ้น โอ้ตากเรื่องนี้
น่าบอกนั่นก็มีเงินเหรือ
นี่ส่งมาทางบ้านเขาบ่
นะครับแถวนี้ว่ามีครับผมหัวก็เฮ็ดได้อาทิตย์หนึงนี่
ของไม่นะ
มันบ่คือหมูเขาดอกคล้ายๆทรงคล้ายๆกันแต่มีความต่างอยู่ ต่างกันนิดเดียวแต่ว่าก็มีผลด้วยกัน
งานเขาบ่มีดอกเขายาวอยู่
อืม
เหี่ยวเนาะ
โอ้
เนี่ยแท้ๆว่าบ้านบ่ได้เด้เนี่ย
พันดอก
บ่ทันครับหมู่บ้านเพิ่นเฒ่าเพิ่นมายืนบ้านมันก็เพิ่นก็บ่ทันมัน <laughs> น้ำเดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจังซี่แหละ บ่ทันเลย กัด ตัวหน่อยว่า
ให้คนรู้เงี้ยเพิ่นกินไหม
เออ
ผมไม่เดือดอะไร
เนี่ย
บ่พลาดกันติ
ว่าหมัน เดี๋ยวเลยครับ
ฮะ
ดีแล้ว
ผ่านไปแล้ว
บ่ถือหรอก พูดถึงก็ถือ
ขาดป่ะ
ผ่าน
เอาแล้วเล่นยังนี่
เมียสด
โอ้
เมียน้อย
เป็นยังไงครับนี่โอ้ปั๊มมันเตี้ย ขอโทษขอโทษ ผิดอีกแล้ว เอาดูเถอะอาร์ต
อยู่ไส ห่างตัวนี้ฝนบ่ตก
หมานจะปลาดุกโค้งเลย
โอ้ก็ได้หลายแล้ว
ค่ะ
หลายแล้ว มาจะเห็น
ใช้อยู่ของเจ้าที่ไหน
อืม ประมาณ
นี่ตัวตรงเลย
มันสิมาทางกี่มันก็
กินไป
ไม่อย่างเดียวอย่างมันถูกตรงน้ำ อ๋ออยู่ไกลๆถูกตรงน้ำสวยเลย
ไม่คนอยู่ติ
อะ
เป็นคนอยู่ดิ
บ่หูแล้วอยู่บ้านเพิ่น
มันได้อยู่บ้านนี่ติ
อยู่นี่ครับอยู่นาอยู่สากลนี่
พูดอารมณ์ดีขนาด
หัวไปทำทางหวานอยู่เรื่อยเนี่ยเขาได้เงินไปเด้อแต่ว่าญาติเนี่ยเดี๋ยวถูกตกน้ำเดี๋ยวถือกระยศแค่นี้ว่าเดียวกันนะ
ยังไม่เห็นเลยหรอก
เราเป็นคนเนาะ
เออ แม่นว่ายศ
เห็นเราเรียน
ไปยังที่ดิ
อืม
เออไปยังที่ดิ
อืมเออเจ้าอย่าติดใจ
โอ้
มันเกลียดมากนี่
พิใจว่าได้
อืม ไม่ได้ติดใจเพราะ
หลานผู้ใดนี่
มันไปส่งเลย
โอ้ไม่ส่งตาตาน้ำตาลน่ะ
โอ้
เอาไปถอดกันนะ
ไปแล้ว
เป็น
เป็นม้าผม
เอาเขาบ่หูเลยเขามือไม่ใส่งาน บ่ทันเป็นเนาะ
มันเขียนเบ็ดเนาะ
เออ
โอ้ยกันซื้อกันนี่แหละครับ
เขาเสียนไก่ตีเนาะเสียนเบ็ดไหม
ผ่านไปเพี้ยนเป็น
2 ล้านเลยดิ
เจ้าของร้าน
อย่าเสียนไก่กับเสียนเบ็ดก็ละอย่างเนาะยศ
โอ้ย
ยังไม่ไหว
ผมนี่ เดี๋ยวผมนี่ครับ ขอโทษ อยู่น้ำนมมวนคนไปน้ำ
ใจอยู่ของใจ กินใต้น้ำ
มันตอดอยู่ครับตอดสู้ใหม่ได้นี่ตอดผมสู้ใหม่ได้แต่บ่อยู่
กินใต้น้ำที่เป็นเนาะ
ถ้าป้อมหนักๆน่ะผมคิดว่าได้อยู่แต่กลัวหนักๆ เพราะน้ำมันไหลแห้งโพด
ได้ดีดีเลยครับว่าครับ เสียได้ดี ถ้าเราเป็น แค่งูเขียวเลย
ยังไงเนี่ยเรา
ของร้าน
มันถือตึกเลยดิ
บ่เก่งมันสิไปเปิดร้าน
แม่นครับมันสิกระชากเลยตึ้งเลย
แล้วเขาก็ดึงเลยครับ
แม่นครับโอ้
เห็นแล้วจะไปซื้อแล้วเว้ย ได้เงี้ยคนนี้จะไปซื้อแล้ว
ไปแค่นี้
ซื้อเลยซื้อหันละ 400-500เลยก็เด่นได้แล้ว
ใจเขาสากแล้วกัน
อ๋อเดี๋ยวไปซื้อนี่นะซื้อ เนี่ยนี่นะ
บ่เอามาหรืออาจ
บ่ได้เอามาครับ
ทางว่า
มีแต่อันเฮ็ดทรงเขา
ก็เห็ดตรงบ่หรือตรงมาครับ
น้ำที่ไปขายเปล่าว่าทำดี แต่ว่าอยู่บ้านก็ขายบ่หวานเอาไว้เรื่อยเลยที
ว่าไก่
บ่อยากให้ไปเห็นร้านน้ำก็ดี
เออ
ว่าไก่
เอามาเพิ่นบ่เห็นร้านเพิ่นสิบ่อยากได้อย่างอื่น เอามาก็สิเอาแต่เหลืองเลย เขาไป
ไปบ้านคุณดูยังไงเนี่ย
อู้หลุดเว้ย
โอ้ มันเขาเสียรับไม่ซื้อแล้ว
โอ้ยอันละ กี่บาทครับคุ้มมา อันเดียวได้คืน
ใส่อันเดียวใส่เบิดมืออัน
ได้คืนเลยได้คืนเลยมือเดียว
ได้โลเดียวได้เครื่องโลก็ได้ทุนขึ้นละ
เวลาก็น้อยหน่อยดอก
เอาเนี่ยหากินก็จะได้
ครับแมนอยู่
ตัวแพงคือไงดอก
โอ้เห็นแห
เฮียก็ซื้อว่าซั่น
แหได้เปียกน้ำเด้อติ
เสียงเด้
ซื้อว่าซั่นเฮียก็ได้
เสียงเด้
ทั้งสื่อทั้งสารติ
ว่าเห็นว่าเคยทำได้ว่าได้ไปซื้อดอก ว่าเคยได้ไปซื้อเองมักซื้อ
น้ำหัวตะมา
ที่ว่าจะขายของกันล่ะไปซื้ออาหารมาขายด้วย
มา มันมาเป็นปีแล้วไหลตรงนี้สาว
โอ้ครับ
มันไหล เที่ยเดียวนี่เว้ยพวกเจ้าไม่หมองตกเดียวเนี่ย แต่มันไหลน้ำย้ำนี่เที่ยเดียวอ่ะ
มันคือบ่อนไก่แต่มันเด็กตายถึงอันนี้ มันกินเล็กนี่
น่ะตอดสู้ไม่ระวังทางนี่ตึกตึกเอาตึกเอาแต่มันบ่อยู่ซื่อๆนั่นเห็นไหม
นั่น
เนี่ยมันสิแม่นรุ่นนี้แหละครับมันกัดบ่ค่อยถือไงมันปากมันน้อยโพด อันนี้มันเฉียวข้างนอกเอาตัวนี้ อันเดียวใส่ได้เบิดมือครับ มันบ่ของขาด
เนี่ยน่ะเจ้าตีแม่น เสียดำตีสองเสียนั่นเหรอแบบเนี่ยไปมาอีกไว้อยู่
ดอกแรกอ่ะ โอ้เขาต้องซื้อมาเคลียร์เลย อยู่ทางโตของเราต้องเคลียร์ไว้น่าจะเนาะ
ถือว่าเครื่องโลมันเนาะ
ฮะ
ถือว่าจะเครื่องโลอ่ะ
ซื้อเคลียร์ไว้เดี๋ยว ยาก โอ้ขาวสุด น่ะเห็นบ่ โทษโทษ เป็นอยู่แล้ว เพิ่นเดี๋ยวบ่อยู่เนาะ
ทำน้ำเย็นเนี่ย
เสียงผมให้กัน
เป็นหลักของนี่ก็ประธานเทศบาล
โอ้ยนั่นน่ะ
อู้ตัวนี้ไหม รุ่นนี้ก็หายาก ปลาโดนบ่พันใหญ่อยู่จักเทื่อเด้ครับอยู่เนี่ย
โอ้บืดแล้วหลายเป็นยนต์ว่า
มันกินว่ะ
เนาะมันคือเห็นผู้ใดคอยว่าได้ปลาโดอยู่นี่ซ้ำ แต่ว่าปี2 ปีก่อนที่ว่าพี่หยังก็ จำซื้อเราบ่ได้ไหม ที่เราตกตะกออยู่หมุนนะครับ
บักต้อมบักต้อม
เออพี่ต้อมกับเมียเพิ่นน่ะ
มันหนีไปน้ำมัน
เพิ่นว่าปลาโด
ตายดิ
คอกสองคอกอย่างแล้วว่าแต่ว่า
ตายอ่ะคือมองเขาเจ้าหัวเจ้าหัวพอคุบเข้าหน่อย
แต่ว่าถ้าปีหนึ่งมาแล้วเนี่ยมันหนาที่ใหญ่แล้วนะลูกคอกมันเลยหั่นแบบ
มองอยู่เลย
แต่ว่าคือบ่เห็นผู้ใดได้ว่าปลาได้ปลาโดซั่นดอก
มันก็สิคาบอยู่เดียว
ของตะปูนะตะปูบ้านนั้น
มองอยู่เดียว
ปกติมีแต่มอง
ตะปูบ้านคุ้นน่ะมันไปหาปลาโดดีดี
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออมีมองที่หาวด้วย
มองไงแม่นอยู่
เพื่อนก็ดีไปคาบตัวติดมองเห็นว่าเพิ่นอยากเขาอ่ะ
ปลานิลปลาตะเพียนว่าหั่นติ
แม่น เพิ่นก็ไป คาบเขาแล้ว
ปลาดุกตัวนี้มันนี่จะตัวทอคุบเข้าอยู่ยศ
ไปได้ไปตีไกลนี่3 โล8นึง
เออ
เดียว
ปลา
ตะเคียนเนี่ย ปลาตะเพียน2 ตัวได้6 โล 7เนาะ
อืม
ไงดี
แนว น้องว่าสาบ่แห้งจักเทื่อเนาะ
ปลาใหญ่เนาะ
อันที่ปานว่า